สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับแฮปปี้มีบ้านนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูโครงสร้างเสานะครับโครงสร้างเสาอาคารที่ติดตัว U พร้อมติดตั้งผนัง Sandwich Panel หรือผนัง EPS Isowall นะครับ มาดูเทคนิคว่าผมทำอย่างไรนะถึงทำให้เวลาติดตั้งเนี่ยรวดเร็วแล้วก็น้ำไม่รั่วด้วยนะครับผมอ่าใครสนใจที่จะให้ผมติดตั้งสร้างโกดังโรงงานอาคารสำเร็จรูปนะโทรมาได้เลยครับหรือแฮปปี้บ้านศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสองหนึ่งสามสองหรือทำที่ไหนแฮปปี้บ้านตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมใครต้องการซื้อวัสดุก็ลองทักมาดูนะครับไปครับไปรับชมกันดีกว่าทำอย่างไรไป
พามาดูการออกแบบโครงสร้างเสา สาม ดี ตัวผนัง Sandwich Panel กันก่อนนะครับ ตัวนี้คือ โครงสร้างเสาที่เราออกแบบไว้สำหรับรับแผ่น Sandwich Panel ลองลากออกมาดูจะเห็นกันชัดๆเลยว่าผมออกแบบให้มันติดตั้งได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเลยสังเกตดูให้ดีๆนะครับ โครงสร้างเสาจะอยู่ตรงกลางก่อนนั่นคือเหล็กกล่องเพื่อนๆสามารถให้วิศวกรออกแบบเลยว่าจะเป็นเหล็กกล่องอะไรก็ได้ แต่จะมีด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ผมออกแบบโดยการใช้ตัวโครง ยู ห้าสิบ หรือ U ที่สำหรับเสียบแผ่น Sandwich Panel เนี่ยครับประกบด้านข้าง นะครับแล้วตัวแผ่นเนี่ยมันจะประกบอยู่มุมหนาสองนิ้วนะครับสังเกตไหมครับเหล็กกล่องตรงกลางเนี่ยผมใช้สองคูณสี่ตัว U ประกบตรงด้านสองนิ้วดังนั้น เมื่อเวลาเสียบแผ่นเข้าไปเสากับผนังเนี่ยมันจะอยู่แนวระนาบเดียวกัน ต่อมาด้านบน ด้านบนเนี่ยก็จะใช้เป็นโครง U แล้วเอามาคว่ำง่ายนิดเดียวเลยเห็นไหมครับโครง U ที่เราใช้กันเนี่ยเอามาคว่ำเลย มันก็จะประกบเป็นโครงของด้านบน เพื่อนๆสามารถสั่งโครง U แผ่น Sandwich Panel ได้กับผมเลยนะครับ ต่อมา โครง U ด้านล่างเช่นกันครับ นี่นะครับเราก็ตัดโครง U ล่างแล้วก็เอามาเสียบแผ่น แล้วก็ทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆทุกๆโครงสร้างเสาที่เราออกแบบครับซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับวิศวกรออกแบบเลยนะว่าจะทำอย่างไรนะครับ ต่อมาถ้าเป็นภายในที่ไม่ได้มีโครงสร้างหลักรับเนี่ยผมจะใช้เป็นโครง U เลยนะโครง U ประกบแล้วต่อแผ่น นะเพราะว่าผมต่อแนวนอนนะนั้นผมจะมีโครง U ตรงนี้ อยู่ทุกๆอย่างน้อยๆก็สองเมตรประมาณนี้นะครับหรือเมตรแปดสิบแล้วแต่รูปแบบ อันนี้เราก็โครง U นะครับเข้ามายิงประกบกันเลยเดี๋ยวผมพาไปดูของจริงว่าไอ้ทั้งเสาตัวโครงสร้างเนี่ยกับตัว U เนี่ยมันประกบกันยังไงด้านล่างหลักการเดียวกันครับใช้ตัว U หงายนะครับ หงายแล้วก็เสียบแผ่นลงไปนะครับส่วนด้านบน ด้านบนก็ใช้เป็น U หลังจากติดตั้งแล้วก็ใช้เป็น U คว่ำเสียบลงมา มาดูของจริงเลยนี่คือโครงสร้างเสาเหล็กกล่องสองคูณสี่นะตรงกลางแล้วก็จะมีโครง U ที่ยิงสกรูนะครับเห็นไหมครับยิงสกรูเข้ากับเหล็กกล่อง ผมใช้การยิงสกรูนะไม่ใช่เป็นการเชื่อมนะครับสำหรับอาคารหลังนี้สำหรับตัวโครงสร้างเสาเนี่ยครับ แต่จะเชื่อมเฉพาะบริเวณที่เป็นพวกโครงเพลทต่างๆ อันนี้เพลทที่ไว้ยึดพื้นนะผมก็จะทำการเชื่อมนะครับเพื่อให้มันแข็งแรงนะแต่ตัวโครงยูเนี่ยเราใช้การยิงสกรูได้เลย หลังจากยิงสกรูเสร็จแล้วก็ทำสีนะครับ นี่นี่นี่ยิงสกรูผมพามาดูก่อนนี่ครับยิงสกรูเข้าไปเลย มันก็จะทะลุเข้าไปในเหล็กกล่อง ส่วนตรงกลางเนี่ย ตรงรอยต่อระหว่างตัว U กับเหล็กกล่องเนี่ยจะใช้ การซิลิโคนนะครับ การเดฟ เพื่อกันรั่วซึมนะครับ แล้วก็ทาสีทับอีกครั้ง ต่อมามาเป็นในส่วนของเสา U ที่ประกบ ผมก็ใช้การยิงสกรูเนี่ย ทะลุเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมฉีกให้ดู พวกนี้เราทำจากโรงงานเราก็ซีลพยายามป้องกันไม่ให้มัน เกิดการกระแทกมากที่สุดนะส่วนส่วนไหนกระแทกเนี่ยก็ใช้การ ซ่อมสีเอา เห็นไหมครับนี่ตรงกลางเนี่ยเรายิงสกรู ยิงสกรูฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นแผ่นบางๆหนา หนึ่งจุดสอง มิลเท่านั้นเอง เห็นสกรูที่ทะลุนะครับนี่ครับปล่อยมันไปเลยครับไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเวลาเราเอาแผ่น sandwich panel มาเสียบเนี่ยมันก็แค่ขูดเข้าไปกับตัว โฟมเท่านั้น ส่วนตรงกลางต้องอย่าลืมเดฟหรือซิลิโคนและทาสีเก็บเพื่อไม่ให้น้ำรั่วซึมบริเวณรอยต่อของเสานะครับ ส่วนตัวยูอื่นๆก็มาเป็นเส้นๆแล้วก็ทาสีมาเรียบร้อย
นี่คือเทคนิคในการทำโครงสร้างเสาพร้อมตัว U ที่เอามาไว้ติดตั้งผนัง Sandwich Panel นะครับนี่นะครับ ทำแบบนี้นะติดตั้งได้รวดเร็วแล้วก็น้ำไม่เข้าด้วยนะครับใครสนใจให้เรา สร้างโกดังโรงงานอาคารสำเร็จรูปนะครับโทรมาได้เลยครับหรือแฮปปี้บ้านศูนย์แปดหนึ่งจุดห้าสองหนึ่งสามสองทับแอดแฮปปี้บ้านตามนี้นะครับผมใครสนใจซื้อวัสดุพวกผนังอะไรก็ลอง โทรเข้ามาที่ผมได้เลยนะอ่าไปเจอกันคลิปต่อไปดีกว่า ไปแล้วครับสวัสดีครับ